สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับจ้า มาแล้วนะคะคุณขากับนะคะงานผ้าไหมอิตาลีค่ะคุณ ตัวนี้รอบอกอยู่เพียงแค่ สี่สิบสี่ นิ้วนะคะ กระดุมใช้งานได้จริงนะคุณขา แขนเป็นแขนข้อศอกค่ะ พี่บีอกเพียงแค่ สี่สิบ นะคะ ใส่งานรุ่นนี้อก สี่สิบสี่ อยู่ คุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ชื่นชอบคอลเลกชันดีไซน์ลายผ้ารุ่นนี้ คอมเมนต์สีมาได้เลยนะคะ เรามีเพียงแค่ สาม สีเท่านั้นนะคะ นี่พับเบิ้ลไปเลยค่ะคุณ กับนะคะลายผ้างานรุ่นนี้สีสวยๆเลยนะคุณขา เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผ้าไหมอิตาลีลวดลายดีไซน์เป็นลายดอกไม้ พี่หมีมีสามสีนะคะคุณ เราจะมีนะคะตัวนี้เราเรียกเหลือง สีนะคะเหลืองนะคะ ถ้าใครชื่นชอบงานรุ่นนี้แจ้งเหลืองมานะคะ ต่อด้วยค่ะ ตัวนี้เราเรียกแดงค่ะ แล้วพี่บีใส่นะคะคุณขาเราเรียกมิ้นท์พี่บีเรียกเป็นสีมิ้นท์นะคะ มีสามสีด้วยกัน ใครชื่นชอบดีไซน์ลายผ้าคอลเลกชันตัวนี้นะคะ ลายผ้าสวยๆแบบนี้ แจ้งน้องแอดมินมาได้เลย แจ้งว่า อี พี ที่นะคะ ตามนี้เลยนะ อย่าพลาดนะคะ แจ้ง อี พี น้องด้วย เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะนะคะ หยิบสินค้าผิดให้กับคุณลูกค้าค่ะ มีแค่สามสีเท่านั้นกับลายผ้าตัวนี้ ชายเสื้อจะเป็นนะคะทรงโค้ง อันนี้เป็นกระดุมแกะใช้งานได้จริง โอเคไหมคะคุณขา ถ้าใครสนใจนะคะ งานรุ่นนี้ก็ลิงก์เบอร์โทรแล้ว ไลน์แอดอยู่ใต้ล่างนี้เลยนะคะ สามารถโทรบอกน้องได้ว่า อี พี นะคะ สองห้าสาม ค่ะ ห้ามลืมห้ามลืมแล้วก็ห้ามลืมสำหรับ อี พี อันนี้บอกย้ำๆย้ำๆเลยนะคะ เพราะว่าส่วนมากแล้วจะพลาดเรื่อง อี พี นะคะ พี่บีอยากรบกวนลูกค้าว่าดู อี พี ด้วย จะได้ได้งานตรงใจได้งานนะคะ ตามที่คุณลูกค้าต้องการค่ะนะคะ คุณขาคลิปนี้มีเพียงแค่สามสีเท่านั้น แต่ว่าแต่ละสีแต่ละตัวก็เป็นเฉดที่เรานะคะชื่นชอบกันอยู่แล้วนะคะ สามารถนะคะใส่ในหลายๆเทศกาลได้สำหรับคอลเลกชันตัวนี้ค่ะคุณขาคลิปแบบนี้นะคะเราจะมีลงให้คุณลูกค้าทุกวันทุกวันเลยนะคะ ประมาณสัก สิบโมง สิบโมงครึ่งนะคะ จะมีคลิปแบบนี้ลงให้อ้อลูกค้าท่านไหนที่เป็นลูกค้าใหม่เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะคุณขากด subscribe กดติดตามให้พี่บีหน่อยค่ะ เพื่อจะได้นะคะชมคลิปแบบนี้ในทุกๆวัน เพราะเรามีลงสลับปรับเปลี่ยนกันไปนะคะ เป็นไซส์เล็กบ้างไซส์ใหญ่บ้างนะคะ เพื่อกันการเบื่อของลูกค้า พี่บีก็พยายามสรรหางานนะคะ พยายามดูงานหลากหลายเวอร์ชั่นมาเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าของพี่บีทุกๆท่านเลยค่ะคุณ แล้วก็ไลฟ์สดนะคะในช่วงแปดโมงเช้า อย่าลืมไปทักทายพี่บีหน่อยนะคะ คุณขาในไลฟ์สดค่ะ ไปกดคอมเมนต์ไปเป็นกำลังใจให้กันในไลฟ์สดได้ทุกวันนะคะ คุณขาสำหรับในคลิปนี้ต้องกราบขอบคุณค่ะ แล้วเราเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีนะคะ